สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ ทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะครับ Siam Channel จะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเราจะรับซื้อจำนวนมากครับต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับให้เพื่อนๆนั้นได้นำเงินไปใช้จ่ายนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้จะมีหลายเหรียญที่รับซื้อนะครับให้ขออนุญาตนะครับบอกกับเพื่อนๆนะฮะดูคลิปให้จบนะครับก่อนที่จะฟังนะฮะรายละเอียดนะครับที่เรารับซื้อเหรียญอะไรบ้างนั้นให้ขออนุญาตบอกช่องทางติดต่อก่อนครับ นี่เป็นช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3 Line ID นะครับในส่วนของท่านที่ต้องการพูดคุยสดกับ Siam Channel ก็ไปที่สยาม FC นะครับด้านบนนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามช่องแล้วก็แชร์คลิปให้เราครับ SIAM FC ครับนั่นคือ ID เราตอบสดกับเพื่อนๆครับส่วน ID ด้านล่างนั้นอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเป็น Line แอดตอบกลับอัตโนมัติเกิดของท่านไม่ตรงสเปคที่เราต้องการหรือไม่ใช่สิ่งที่มีราคาใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นติดต่อเข้ามาจำนวนมากครับเรามาดูข้อมูลของเหรียญที่เรารับซื้อในคลิปนี้มีอะไรบ้างมาฟังกันครับก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ ทุกท่านครับก่อนที่จะดูนะครับข้อมูลของเหรียญ10 บาทนั้นนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับเหรียญที่เรารับซื้อกันหน่อยนิดหนึ่งนะครับในส่วนของเหรียญที่เรารับซื้อนะครับใครที่มีเหรียญ1บาทครุฑแบบนี้ก็นะฮะส่งมาประเมินราคาได้เลยนะครับขอรับจำนวนมากนะครับที่เป็นครุฑนะฮะปี 2517 แบบนี้นะครับเป็นครุฑ1บาทไม่ต้องดูอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนั้นนะครับดูนะฮะจุดข้อสังเกตก็คือขอให้เป็นครุฑอยู่ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้เป็นปีพ.ศ. 2517 นะครับเรารับซื้อจำนวนมากนะครับถึงจะผลิตออกมาเยอะนะครับในเหรียญรุ่นนี้ก็รับซื้อจำนวนมากนะครับแล้วก็ต่อที่เหรียญนะครับที่เป็นเหรียญครุฑเช่นกันนะครับเป็นครุฑ5บาทตรงแบบนี้นะครับเป็นปีพ.ศ. 2525 นะครับที่เรารับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็สามารถส่งมาประเมินราคาได้นะครับแต่ว่าต้องขออนุญาตบอกว่าต้องมีไม่ต่ำกว่านะครับ10เหรียญขึ้นไปนะครับค่อยส่งมาประเมินราคาเนื่องจากว่าเหรียญที่เรารับซื้อนี่ยังอยู่ราคาประมาณ30บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีจำนวนมากหน่อยนะครับในส่วนของเหรียญครุฑที่ผ่านงานใช้แบบนี้นะครับนะฮะเป็นเหรียญ5บาทนะครับแบบนี้นะครับยินดีรับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะครับเราก็รับซื้อให้นะครับมาต่อที่เหรียญที่เรารับซื้อนะครับเอานำเงินนะฮะเอานำเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับพาลูกพาหลานไปเที่ยวเทศกาลหน้าหนาวกันนะครับขอให้มีเยอะๆนะครับเอาแบบเยอะๆนะครับนะฮะท่านถึงจะนะครับมีค่านะฮะเดินทางค่าเที่ยวค่ากินค่าอยู่นะครับต้องมีเยอะๆนะครับเหรียญ2เหรียญจะราคาจะยังไม่แพงนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เยอะนะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับเหรียญถัดมาก็คือ นะฮะเสด็จนิวัฒน์นะฮะพระนครแบบนี้เราก็รับซื้อนะครับที่ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็พระราชินีของพระองค์ท่านในรัชกาลที่9แบบนี้นะครับนะฮะด้านหลังเป็นแบบไหนเหรียญแบบนี้รับซื้ออยู่นะครับที่เขียนคำว่า รัฐบาลไทยพ.ศ. 2504นี่นะฮะ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้นะครับเราก็รับซื้ออยู่นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีจำนวนมากก็ส่งมาขายนะครับถ้ามีประมาณ10เหรียญขึ้นไปนะครับส่งมาขายได้เลยขอสภาพสวยๆหน่อยนะครับอย่าสภาพแบบนะฮะแบบเก่าแบบบินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขอสภาพแบบนี้ประมาณนี้ฮะประมาณเหรียญที่ผมถืออยู่เนี่ยผมก็ซื้อให้แล้วนะครับแล้วก็มาในส่วนของเหรียญแบบนี้นะครับเราก็รับซื้ออยู่นะครับในเรื่องของเหรียญนะครับเป็นเหรียญ1บาทแบบนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับมีข้อความฝั่งซ้ายว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็นะครับรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญอะไรครับเป็นเหรียญวาระนะครับพระชนมายุครบนะฮะ3รอบแบบนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะครับด้านหลังเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ครับเป็นรูปอุณาโลมที่มี แบบเปล่งรัศมีเหมือนพระแสงจักรอย่างเงี้ยฮะนะครับแบบนี้นะฮะแบบนี้นะครับนี่ฮะที่เป็นรูปอุณาโลมนะครับเป็นเหรียญ1บาทนะฮะที่เขียนคำว่ารัฐบาลไทยแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆนั้นนะครับเหรียญลักษณะที่เป็นธรรมดาแบบนี้นะครับขอแนะนำว่าต้องมีจำนวนมากนะครับเป็น10 20 30เหรียญขึ้นไปนะครับอย่างต่ำนะฮะถ้าเหรียญ2เหรียญส่งมาประเมินราคามันก็ยังไม่ได้แพงนะครับก็อยู่ที่หลัก10อยู่นะครับมาประมาณนะฮะ20 30 บาท40 บาทนะครับที่เรารับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็นะครับแนะนำให้ว่าต้องมีจำนวนมากนั่นเองครับแล้วก็มาดูเหรียญที่นะครับที่เรารับซื้อนะครับเป็นเหรียญนี้ครับ ใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนมากๆนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเพื่อนๆครับนะครับเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นขบวนการผลิตนั้นมีสูงถึง800กว่าล้านครับ หลายคนไม่เชื่อว่าใครจะมีเยอะขนาดนั้นนะครับมีเป็น100 200เหรียญมีจริงหรือไม่ผมเพิ่งนะครับตกลงซื้อขายกับเพื่อนๆไป 2,000 เหรียญครับ นะฮะตอนนี้ของกำลังส่งมานะครับ 2,000 เหรียญครับ นะฮะมีเยอะแยะครับไม่ต้องบอกว่าไม่มีหลายคนก็อาจจะไม่เคยเก็บก็เลยไม่รู้ว่ามีเยอะขนาดนั้นนะครับบางท่านอาจจะมีเป็นหมื่นเหรียญก็ได้นะครับเพราะว่ากระบวนการผลิตนั้น800กว่าล้านนะฮะแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับนะฮะด้านหลังเป็นแบบไหน เป็นเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้ครับขอให้สภาพไม่ดำไม่หวิ่นนะฮะจำไว้นะครับที่ผมรับซื้อนะครับนะฮะนี่ผมซื้อง่ายที่สุดแล้วนะครับซื้อแบบที่แบบให้เพื่อนๆนั้นนะครับหาได้ง่ายๆเลยแต่ขอจำนวนมากนะครับขั้นต่ำอย่าให้ต่ำกว่า100เหรียญขึ้นไปนะครับเพราะราคารับซื้อนั้นยังไม่แพงนะครับสวยๆหน่อยก็ประมาณ3บาทนะฮะถ้าใหม่ๆเลยก็อาจจะได้ประมาณ3.50 บาทนะครับเรามาคุยกันนะครับแต่ถ้าเป็นผ่านงานใช้ก็ประมาณ2บาทนะฮะเนี่ยฮะนะครับในส่วนของนะครับเหรียญที่เป็นตราแผ่นดินปี 2505 แบบนี้ นะครับปี 2505 เนี่ยขอมอบความรู้นิดหนึ่งนะฮะเผื่อทุกท่านหลายคนที่เข้ามาใหม่นะครับเนื่องจากมีผู้ติดตามเข้ามาใหม่นั้นนะครับนับแสนนะครับที่เข้ามานะครับ ถ้าสมมติว่าท่านนะครับไปเจอนะครับที่เป็นปลายพระมหามงกุฎเนี่ยชี้ตรงยอยักษ์นี่นะฮะการันตีนะครับหลักหมื่นขึ้นนะครับถ้าท่านเจอนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับแล้วยอยักษ์เนี่ยนะฮะมาอยู่ตรงกลางเนี่ย นะครับอย่าลืมนะครับจำไว้นะครับเพื่อนๆถ้ายอยักษ์เนี่ยนะฮะมาตรงกับปลายพระมหามงกุฎเมื่อไหร่นั้น ผมการันตีหลักหมื่นขึ้นนะครับสภาพแบบนี้ก็เป็นหมื่นนะฮะนี่ฮะเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับในรุ่นของปี 2505 นี่ฮะจุดที่มีความแพงให้ดูตรงนี้ถ้าเป็นปกติแบบนี้ขอรับแบบมากๆนะครับเหรียญ2เหรียญไม่ต้องส่งมาครับเนื่องจากราคาถูกนะครับ มาต่อที่เหรียญที่เราจะรับซื้อนะครับในคลิปนี้เป็นเหรียญ10 บาทนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตบอกกับเพื่อนๆนิดนึงฮะ เหรียญแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับเหรียญแบบนี้นะครับที่มีหลายคนนะครับต้องบอกว่ามีจำนวนมากเลยนะครับมีเป็นพันๆข้อความ นะครับที่ส่งเหรียญที่เป็นแบบนี้เข้ามาที่เขาเรียกว่าเนื้อเกินเนี่ยฮะ นะครับเนื้อเกินตรงนี้เป็นเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์ไหมยืนยันว่าใช่ครับแต่เนื้อเกินแบบนี้นะครับที่บน บางครั้งก็อยู่บนนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยฮะพระเกศาอย่างนี้บางเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆบางเหรียญก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ที่ท่านพบเจอเนี่ยฮะแบบนี้ใช่ไหมฮะที่ท่านเจอนะครับนี่ฮะนี่ฮะ แบบนี้ก็มีใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในปีอะไรคือปี 2547 อย่างเงี้ยฮะ47 37 อย่างเงี้ยฮะ นะครับเป็นเหรียญ10 บาทแบบนี้นะครับถามว่านะครับถามว่ามีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมไหมนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้ผมต้องใช้คำว่านะครับขึ้นอยู่กับความชอบ ของคนเล่นฮะแต่ทางการไม่มีนะครับทางการที่แบบว่ามีแบบเปิดรับเลยอะไรเงี้ย ยังไม่มีนะครับถ้าใครรับก็บอกนะครับเพราะว่ามีหลายพันเหรียญนะฮะ แบบนี้นะครับที่หาง่ายๆแล้วก็ผมก็นะฮะเอาคืนถุงไปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ยครับที่เป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ถ้าเล่นหากันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนักสะสมเขาตกลงกันระหว่างคนซื้อกับคนขายนะครับแต่ว่า Siam Channel ยังไม่รับซื้อนะครับแบบนี้นะครับไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้รับซื้ออะไรนะครับมาดูเหรียญที่ผมรับซื้อดีกว่านะครับเหรียญนี้นะครับขอให้เพื่อนๆมีมากรวยมากครับในส่วนของเหรียญ5บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ยเหรียญ5บาทที่เรารับซื้อนะครับในปี 2500เนี่ยฮะ46แบบนี้นะครับส่งมาขายได้เลยนะครับรับจำนวนมากนะครับเพื่อนๆ ใครที่มีเหรียญ5บาทรุ่นนี้นะครับผมรับจำนวนมากนะครับในขณะนี้นะครับส่งมาเลยนะครับเอาเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนะฮะรับซื้อจำนวนมากราคา300บาทขึ้นไปจนถึง 1,000 บาทนะฮะในส่วนของปี 2546 ครับ 1,000 เขาดูตรงไหนครับผมมีจุดดูนะครับที่บริเวณนี้แล้วก็ด้านหน้าบอใบไม้ถ้าไม่มีขีดกระเบื้องนะฮะผมจะซื้อเป็นพันนะฮะถ้าสภาพใหม่ๆนะครับถ้าสภาพผ่านงานใช้ก็นะครับอยู่ประมาณ 700-800 แล้วล่ะนะครับนี่ฮะปี 2546 นะครับ เอามาเลยนะครับเอามาเลยนะครับยินดีรับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเหรียญ5บาทนะครับมาดูเหรียญ10บาทครับที่เรารับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญ10บาทเนี่ยนะฮะเหรียญนี้เนี่ยนะฮะพศนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับมีโอกาสที่จะแนวโน้มแบบไปแรงนะฮะ ถ้าใครพบเจอสภาพใหม่ๆสวยๆคมๆแล้วก็เขาเรียกว่ามีเปล่งรัศมีอยู่ด้านหลังนะฮะยังไม่ผ่านงานใช้ผมอาจจะประเมินราคาสูงถึง 1,000 บาท ในปีนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆฟังข้อมูลให้ดีนะครับก่อนที่จะส่งขายให้ผมนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับราคาจะต่างกันในการรับซื้อนะครับนี่คือนะครับประโยชน์ของเพื่อนๆนะครับในการรับซื้อถ้าผมบอกพศอย่างเดียวเพื่อนๆอาจจะได้ในราคาของพศนะครับแต่ถ้าผมบอกในเรื่องของความสวยงามเลยเพื่อนๆจะได้ราคาแพงกว่านะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญ10 บาทที่เรารับซื้อในคลิปนี้นะครับจำนวนมากนะครับนั่นน่าจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับเป็นพระเศียรเล็กรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่านะสภาพผ่านงานใช้ก็ซื้อนะครับในส่วนของเหรียญที่เรารับซื้อคือเหรียญพศนี้ครับ นี่ฮะพศนี้นะครับขอรับซื้อจำนวนมากนะครับ2541ครับ2541นั้นนะครับเนื่องจากการค้นคว้าจาก Siam Channel นะครับทางเหรียญจำนวนมากของเราทีมงานเราค้นหานะครับเรามีเหรียญจำนวนมากมาค้นหาครับปรากฏว่าเราไม่เจอสักเหรียญเลยฮะจาก 20,000 กว่าเหรียญฮะเราไม่เจอสักเหรียญเลยเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่านะครับปี 2541 นั้นจะมีราคาแรงขึ้นในปีหน้าครับเพราะฉะนั้นประกาศรับซื้อจำนวนมากเลยครับปี 2541 ครับขบวนการผลิต 970,000 เหรียญครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆคมๆนะฮะยังไม่ผ่านงานใช้การันตีขั้นต่ำ70 บาทขึ้นไปครับถ้าเป็นเปล่งรัศมีอยู่ด้านหลังนะฮะที่แบบสวยๆคมๆออกสีลุ้งหน่อยที่ยังไม่ผ่านงานใช้การันตี500 บาทขึ้นไปครับในส่วนของเหรียญปกติทั่วไปแบบนี้ครับขอปรับราคารับซื้อนะครับก็ประมาณ60 บาทขึ้นไปนะครับที่ผ่านงานใช้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะครับผมต้องการจำนวนมากเลยนะครับ2541ครับขบวนการผลิตนะครับสูงถึงนะครับ 970,000 เหรียญแต่เรารับซื้อครับก่อนถึงปีใหม่นะครับเพื่อนๆครับหาเหรียญมาขายนะครับรับเงินไปเที่ยวปีใหม่กับครอบครัวกันครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ